ไปดูเรื่องการศึกษากันบ้างนะคะวันนี้หลังจากที่เขารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานายชิณวร บุญยเกียรติรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็ได้สานต่อโครงการหลายๆเรื่องนะคะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีได้ริเริ่มโครงการเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์ชาแนล Teacher Channel และเรื่องสำคัญที่สุดที่กำลังจะผลักดันอย่างรวดเร็วนั่นก็คือการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tutor Channel ค่ะ
ในการบันทึกเทปรายการโทรทัศน์ติวเตอร์ชาแนลสำหรับออกอากาศในวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นายชิณวร
รายการที่เติมเต็มทุกโอกาสสำหรับ
บุญยเกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าเตรียมเชิญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
รอบนะครับ ก็จะได้ ให้ความสำคัญในการจัดการปัญหาระดับนี้
นายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่
รัฐบาลเองก็จะทำโครงการต่อเนื่องต่อไปคือโครงการ
2 ซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองชุมชนและประชาชน
ในการเรียนการสอนเราหรือกิจกรรมเราได้ไหมคะ
ปัญหาเรื่องนักเรียนตีกันทะเลาะกันเนี่ยนะครับ
ทั่วไปจัดตั้งเป็นสมัชชาแห่งชาติเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดและข้อเสนอแนะเพื่อให้การปฏิรูปการศึกษาในรอบนี้บรรลุผล
ตามจริงผมจะให้นายกระดับ เครือข่ายขึ้นมาเป็นระดับชาติประเทศที่เจริญแล้วนะครับ
และมุ่งเน้นปฏิรูป
ค่ะ
ทุกประเทศเนี่ยก็ใช้การศึกษาเป็นตัวหลักในการที่จะนำพา
การเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
ต้องปฏิรูปทั้งระบบนะครับคือหมายถึงว่าทั้งหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอนการประเมินผลเนี่ยต้องไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้ก็กระบวนการเรียนการสอนก็ไม่ใช่สอนหนังสือ จะต้องสอนคนต้องมีกิจกรรมที่นำไปสู่การอบรมมากกว่าสั่งสอนอย่างเดียว
ค่ะ
กระบวนการ ประเมินผลก็จะประเมินผลทั้งในเรื่องขององค์ความรู้และในเรื่องของคุณธรรม
ค่ะ
ควบคู่กันไป กระบวนการในการที่จะแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนี้ก็จะต้องทำ
ขณะเดียวกันกระแสข่าวองค์กรครูยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.ให้ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ในโครงการไทยเข้มแข็งหรือ SP2 ของอาชีวศึกษาสอไม่โปร่งใสรวมทั้งการจัดซื้อแบบเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในโครงการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งถูกมองว่ามีการล็อกสเปคเอื้อประโยชน์ให้แก่สำนักพิมพ์บางรายนั้นนายชินวรระบุว่าเป็นโครงการที่เกิดขึ้นก่อนเข้ารับตำแหน่งและได้ให้เวลาคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นสอบสวนหาข้อเท็จจริงและหากใครมีข้อมูลก็สามารถส่งมาให้รัฐมนตรีได้โดยตรงรวมทั้งตั้งเป้าว่าการรับนักเรียนในปีการศึกษานี้ห้ามสถานศึกษารับเงินกินเปล่าหรือแปะเจี๊ยะเป็นอันขาด
คำว่าเป๊ะเจี๊ยะคือเงินกินเปล่าหรือว่าใต้โต๊ะนะครับซึ่งผมคิดว่าผู้บริหารโรงเรียนทุกคนก็ทราบดีว่า นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในปีนี้มีความชัดเจน แต่ว่าในทางกลับกันผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่า พี่น้องประชาชนที่ต้องการจะระดมทรัพยากรให้กับสถานศึกษา ให้กับการศึกษาของลูกหลานของเรานะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการยินดีที่ท่านสามารถจะดำเนินการได้ โดยการบริจาคโดยมีวัตถุประสงค์นะครับและผมก็จะยกย่องเชิดชูคนที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนตรงนี้แต่ว่าต้องไม่มีการดำเนินการในช่วงที่มีการรับเด็กนักเรียน
<laughs> รายการโทรทัศน์ติวเตอร์ชาแนลเป็นรายการที่เติมเต็มโอกาสทางการศึกษานอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนโดยมีครูผู้สอนที่เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆและครูสถาบันกวดวิชาที่มีเทคนิคการสอนน่าสนใจหมุนเวียนกันมาเป็นวิทยากรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาบอกเล่าความคืบหน้านโยบายต่างๆออกอากาศทางช่อง 11 สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ
Channel เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายกันแล้วนะคะท่านรัฐมนตรีมีอะไรอยากจะเน้นย้ำน้องๆที่ดูรายการเราอยู่ไหมคะ
ETV และ True Vision ช่อง 96นอกจากนี้ยังรับชมรายการและดาวน์โหลดเอกสารประกอบได้ทางเว็บไซต์และมีการสัญจรไปบันทึกเทปรายการตามจังหวัดต่างๆด้วยเช่นสัปดาห์หน้าจะไปที่จังหวัดลพบุรี